แม็กไลเนอร์พร้อมใช้งานแล้วก็ มีกันชนท้ายให้นะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดดูสินี่กะระยะให้เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะพอเข้ามาข้างในแล้วมันหรูหรากว่าที่คิดนะคะคันนี้ก็เป็นไงล่ะมีเบาะหุ้มหนังให้ด้วยนะคะนี่คันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังแล้วก็มีตัวหุ้มหนังให้อีกโอ้โหเสริมมาดูด้านบนสิมีอะไรบ้างนี่ มียันกันภัยด้วย <laughs> คันนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าต้องชนมียันให้ด้วย <laughs> ไม่เกี่ยวนะคะอยู่ที่คนขับนะคะเมาไม่ขับนะ อ่ะหรูหรามากคุณผู้ชม คันนี้นั่งสบายมากโอ้โห นอนได้ <laughs> มีพรมยางให้มีเบาะหนังให้คุ้มมากๆเลยนะคันนี้สำหรับรุ่นนี้นะคะ Mazda BT-50 Pro นะคะปี 2014.15 นะคะคันนี้ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ที่ 589,000 บาทแต่วันนี้เนทมาจัดโปรพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่น่ารักจองมาในคลิปนี้นะคะส่วนลดทันที 100,000 บาทเหลือเพียงแค่ 489,000 บาทเท่านั้นนี่สุดยอดนะคะหรือจะเอาเงินกลับบ้านก็ได้เหมือนกันนะคะเท่านั้นยังไม่พอ ผ่อนครบ2งวดรับทองคำอีก1สลึงเต็มๆเลยสำหรับรุ่นนี้ใครที่สนใจ4ประตูเกียร์ออโต้แนะนำคันนี้เลยเป็นรถ วันนี้เน้นมีรถสวยนะคะมานำเสนอเข้าใหม่ด้วยนะคะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ด้วยนะคะนี่เลยค่ะ Mazda BT-50 Pro นะคะรุ่นนี้ 2.2 นะคะนี่เครื่องยนต์ 2,200 ซีซีนะคะคันนี้มาในรุ่นปี 2014.15 นะคะคันนี้ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ที่ 589,000 บาทแต่ว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะเน้นมีส่วนลดให้สูงสุดถึง 100,000 บาทไปเลยค่ะคันนี้เหลือเพียงแค่ 489,000 บาทเท่านั้นนะคะราคานี้เป็นราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแวต 7% และค่าดำเนินการนะคะคันนี้บอกเลยว่ามี 100,000 ให้และเท่านั้นยังไม่พอแถมทองคำให้อีก1สลึงอีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ โอนจองมานะคะผ่อนงวดนะคะครบ2งวดรับทองคำไปเลย1สลึง คันนี้สวยมากๆนะสำหรับใครที่ต้องการรถ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะรุ่นนี้บอกเลยว่าสวยมากดูชุดแต่งรอบคันดิโอ้โหสวยมาก อันนี้คือสภาพเข้าใหม่นะคะยังไม่ได้ล้างนะยังไม่ได้ทำความสะอาดให้นะคะอันนี้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะด้านข้างนี่มีคิ้วกันสาดประตูนะคะมือจับโครเมียมนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ตำแหน่งกระจกมองข้างพับเก็บได้ครบโครเมียมด้วยนะคะคันนี้นี่มีบันไดข้างให้เรียบร้อยโอ้โหสวยมากด้านหลังก็จะมี roll bar ให้เรียบร้อยโอ้โหสวยมากสวยจริงนะคันนี้นี่ แม็กไลเนอร์พร้อมใช้งานแล้วก็ มีกันชนท้ายให้นะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอย4จุดดูสินี่กะระยะให้เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ โอ้โห พอเข้ามาข้างในแล้วมันหรูหรากว่าที่คิดนะคะ คันนี้ก็เป็นไงล่ะ มีเบาะหุ้มหนังให้ด้วยนะคะ นี่คันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังแล้วก็มีตัวหุ้มหนังให้อีก โอ้โห เสริมมา แล้วก็คันนี้มีพรมยางรองพื้นลายโซฟาให้ นี่ สวยจริงๆ คันนี้น่าใช้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะคันนี้ เป็นไงล่ะ นี่ มาดูเรือนไมล์ค่ะ เรือนไมล์แบบดิจิตอลนะคะ 60,000 นะ คันนี้มาเลขไมล์ 60,000 แล้วก็มีบอกด้วยว่าน้ำมันเหลืออีกกี่กิโลเมตรนะคะ บอกแจ้งเตือนเราด้วยเนาะ คันนี้ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีรับสายวางสายบนพวงมาลัยได้นะคะ แล้วก็มี Cruise Control นะคะ นี่สวยมาก ด้าน คอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะ เครื่องเสียงนะคะ นี่ใส่ CD ได้นะ ตรงนี้ แอร์เย็นฉ่ำปรับได้ 4 speed กันเลยค่ะ นี่ แล้วก็ดูด้านบนสิ มีอะไรบ้าง นี่ มียันกันภัยด้วย <laughs> คันนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ว่าต้องชนมียันให้ด้วย <laughs> ไม่เกี่ยวนะคะ อยู่ที่คนขับนะคะ เมาไม่ขับนะ <laughs> อ่ะ คันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆ เกียร์ออโต้ด้วย น่าใช้มาก เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันเลยค่ะ นี่ โอ้โห หรูหรามากคุณผู้ชม คันนี้นั่งสบายมาก โอ้โห นอนได้ <laughs> มีพรมยางให้ มีเบาะหนังให้ คุ้มมากๆเลยนะ คันนี้ โอเค สำหรับรุ่นนี้นะคะ Mazda BT-50 Pro นะคะ ปี 2014.15 นะคะ คันนี้ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ที่ 589,000 บาท แต่วันนี้เนทมาจัดโปรพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่น่ารักจองมาในคลิปนี้นะคะ ส่วนลดทันที 100,000 บาท เหลือเป็นแค่ 489,000 บาทเท่านั้น นี่สุดยอดนะคะ หรือจะเอาเงินกลับบ้านก็ได้เหมือนกันนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ ผ่อนครบ 2 งวด รับทองคำอีก 1 สลึงเต็มๆเลยสำหรับรุ่นนี้ใครที่สนใจ 4 ประตูเกียร์ออโต้แนะนำคันนี้เลยเป็นรถตอนนี้เป็นรถสภาพเข้าใหม่นะคะ ฝากด้วย รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มค่ะ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือกที่นี่ค่ะ สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ